อย่างละสองเลขศูนย์สองโต เลข หนึ่งสองย่างย่างละสองนะคะจะให้น้องอันดาจับหายเพื่อมันเป็นเลขเบิ้ลนะคะ คือคนหูนี่เนาะมันอยากจับ ตัวเลขว่าขั้นเด็ก
เพิ่นฮู้ว่าเพิ่นสิได้จับ
ตัวเลขว่าขั้นเด็กครบอยู่
มันจะมึน
มันจะมึนเลย <laughs> อยาก
นะคะ
อยากเล่น
เล่น
กำลังกำลังพันอยู่นะคะว่าขั้นเด็กครบใจเย็นๆเด้อ อ่านี่เรียนนี้ค่ะ
ต้องตอบเลย
หูให้นะตื่นกับว่าให้ น้องนาดาไปใส่ค่ะ
ไปน้ำป่า มันมีไปเก็บผัก
อืมไปน้ำตา
ไปกับว่าว่ากับนี้คน
เพิ่นบ่ค่อยเว้าบ่ค่ะ
อืม
เว้าแต่กับแม่
รับแม่กับไทเฮียน
อืมเว้าแต่คนบ้านเดียวกัน
อืม
คนข้างบ้านบ่ค่อยเว้านำเลย
เราก็บอกไปเล่นไป
แปลกเนาะ อันนี้น้องสาวนะคะน้องสาวเพื่อนน้อง น้องนาดาบ่อยู่นะคะ น้องนาดาไม่อยู่อยู่แต่น้องอันดานะคะ
แอะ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 ไม่กิน
หนูมานี่บ่เห็นเพิ่นไห้จักเที่ยไห้บ่เป็นมีแต่หัว
เรื่องถึงจะว่าไปให้เรากันบ่หิว หิวนมไม่ให้
เลี้ยงง่ายแต่พัดเกิดกันบ่ค่ะยาย
อืมยังไงก็ตัด เรื่องง่ายก็ได้พาไปหาหมอหาอะไรก็เสียดิ
อืมบ่ค่อยเป็นไข้เป็นหนาวมันบ่ค่ะ
อืม
เทวดาเลี้ยงซอย
อีดานี่โอ้ยจะว่าไปเป่าน้ำหมออะไรแน่ดิ
บ่ค่ะเอื้อยเพิ่นน้องนาดานี่บ่สำบายดูว่ายาย
อืม อืม อืม
น้องอันดาบ่เป็นหยังเลย
อ๋อ
อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นขยำขยำกระดาษนะคะ
แต่ถึงใดก็ได้ไปเป่าหมอนั่น
บ่หายตื่นขึ้นมาก็บ่หาย ท่านเด้เอื้อยเพิ่นมาล่ะ
เอาของมันต้นก็ จะตายเลย
เห็นเด็กน้อยอยู่บ่ลุง บ่ได้แล้วกล้องลุงนะ
อืม
แยกไป
ถอดกางเกงออกเลย
ป้าเพิ่นพามาล่ะ
ถอดกางเกง
นี่หนัง
ไปไหนมา
เงาติ
ป้าสวัสดีค่ะ
พาไปเล่นพาเราไปเล่น
กำลัง
ถ้าไปเรียน
ค่ะ
ว่าน้อง
ครับครบแล้วป่ะ
นอนอยุบเอาถอดกางเกงไปละเหี่ยวโอ้ยเหี่ยว มามัมอยุใส่บุ มามาให้เขา
เขาได้ส่งไปไป
ถอดเกลือก้อนถอดเกลือนะ
พอมันส่งมาวางเขาเขามา
นะคะตัวเลขครบแล้วนะคะทุกตัวมีอย่างละสอง
เอากางเกงใส่ด้วยใส่กางเกงด้วย
เดี๋ยวจะให้ป้า
เพิ่มมาจากไหน
จะให้ป้าเพิ่น
เพิ่นจับเพิ่นเพิ่นจับนี่มันจับทีละโตบ่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เดี๋ยวนะ
ไว้กำขึ้นเลยล่ะ
อ๋อหยุดสาวได้ก็เอาเลย
บางครั้งก็ บางครั้งก็เศร้าพร้อมกันได้บ่ค่ะยาย
เออเศร้าอะไรก็เอาอือ
อืม
อันนอนเปรน้องปะ เดี๋ยวใส่กางเกงก่อนเอาใส่
สถานีจากเพิ่นกัน เดี๋ยวจะให้ป้าเพิ่นมาเฮ็ดให้นะคะ
เห็นแม่เราไปละ
แม่เพิ่นบ้านมากค่ะไปโลกา
ก็คำหน่อยมากเลย
โอ้ให้ไหมนาง หายว่าเป็นมิตั้งหัว
อืม
ก็มาฮอดสาวเสนมเลยเนาะคนนั้นเนาะ
เด้อ
อืมเพราะนั้นบ้านได้เศร้าเนาะ น้อง นาดาว่าท่านได้เลิกนมอันน้องอันดานี่กินนมแม่
อืม
ผู้พี่สาวเพิ่นน่ะกินนมงัว นมกระป๋อง เดี๋ยวถ่าจักหน่อยแล้วค่ะเด้อเดี๋ยวป้าเพิ่นมาก่อนป้าเพิ่นกำลังใส่กางเกงให้น้องนาดานะคะ
นี่เห็นแล้ว
เพิ่นอยากจับ
โอ้ยกางเกงใส่กางเกงมาได้
ใส่ค่ะใส่
ใส่
สินี่ว่าว่าใส่กางเกง
เมื่อได้ทายเห็นเพิ่นนะเห็นเครื่องโต
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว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 
เพิ่นอยากจับ <laughs> เดี๋ยวให้ป้าเพิ่นมาก่อน
ไหนไม้ไปไหนไม้ไปไหน
มันมาหัน นั่นมันออก
เอาหกเอา
เปิดพัดลมเห็นลม
ย้ายค่ะผมมานะเอา
อืม หนูว่าวถือได้เนาะน้องหยังก็
อันดา
อันดาเด้อ
น้องอันดา
เมื่อเมื่อร้อย
มันก็สิถึงแล้วคานมาคานมาก็สิถึงแล้ว
เออ ไปอย่าง
เป็นอย่างจะตื่นไว้แก
หูเสียคนก็ได้ อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าลูกไหล
<laughs> เพิ่นจะจับแล้ว
อืม
เลยดึงไว้
เดี๋ยวเรา นุ่ม
เอาไปยังหายจับเลยแล้ว
น้องเขาจับให้เป็นประจำมันบ่
บ่ค่อยได้อยู่เด้อผู้นั้นอยู่
ตะกี้ อัน
อืม
ป้าผู้นี้เพิ่นสอนมาต้องถามคุณยาย
ตะกี้มันจะจับอยู่ดอกก็มันเขาบ่เฮ็ดหลายปานนี้อืม
ถามยายถามยาแล้วดีกว่า แล้วก็ได้อยู่หลาย
อืม
เพราะว่าบ่ค่อยได้อยู่น้ำเขา
คุณน่ะ คนมักกินโลดเด้นี่
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นก็จับขึ้นมาเทียเดียวทั้งสี่บ่ครับ
เออ
แม่น
จับทีละสาม
อืมเพิ่
โอ้กลับขึ้นมาเทีย
เออนั่นผู้นั้นอยู่น้ำ
นเพิ่น
ละสามเลย
เพิ่นเพิ่นสิบ่ได้จับทีละอันบ่ค่ะ
บอก
บ่
บ่
จับ
จับ
กำเลยเข้าไป
หนึ่ง
ขึ้นมาเทียละสาม
จับยามใดนี่สามอันเทียเดียวจบ
เออม
อืมเพิ่นบ่ต้องการ
ีตอนมีตอนมีตอนหนึ่งที่ว่าขอสองตัว คนจับออกมาสามแล้วคนก็แยกออกตัวหนึ่งไง
อื
อืม
ม
แล้วมันจับ
งวด
มัน
คน
นี้ได้
สิ
จับออกมาสองศูนย์สามเพิ่นเลยแยกเลขสามออกเหลือแต่สองศูนย์ไง
มันได้ออกศูนย์สองวันน่ะ
อืม
บอกันก้อนหนาคุณละ
มันก้อนหน้า
เรางวดที่งวด
อืม
หมดต่อมามาเลยออกศูนย์สองสองศูนย์
ต่อมา ศูนย์สอง
อืมน้ำมันมาออกน้ำก้น
อืม ออกน้ำก้น
เราน้ำกล ของเพิ่น
โอ้มาออกน้ำ
อืม
กับเก่าอันตอนนั้นเก่าเจ็ดเจ็ดเก่าเนาะช่วงนั้น
ก้น
มันออกรุ่น
ตอนตอน ตอนตอนจับให้เก็ตเก้าก็มามาออกตามหลังงวดถัดมาเอาอืมแปลกนะ
อืมอืม
ถ้างวดนี้เพิ่นก็จับให้จังซี่นะคะเด้อ เป็นหกสองสามนะคะ
แต่ว่า เขาจะเข็มถึงสอง หนึ่งโอ้ สองหนึ่ง สองสองโอ้สองศูนย์
ก็ตอนนั้นจับหยังสามหกเก้า
เป็นศูนย์
ว่าเหรียญหกเก้าว่าเหรียญเหรียญสามโตเลยสิมันออกหกเก้าหรือเก้าหกนี่แหละ
นะคะ
ออกเก้าหกเมื่อนั้น
ที่ออกหนึ่งเก้าหก
แม่นเนี่ย
เขาจับให้ตัวใดก่อนค่ะ
สามสามเก้าหก
จับให้สามเก้าหก
เก้านี่แหละ
มุกข่อย
เลขออกหนึ่งเก้าหก
พากันเล่นเออเล่นสามตัวบ่ตัดเล่นสองตัว
ว่า ว่า ว่าตัวเดียวสามกับหกมัน
โอ้บ่บ่ตัด จัด
สอง
เลข
สามตัวเลย
ใช่
เลขบ้านเจ้าของมันหก
สองตัวบ่ซื้อเลย
อืม
เก้า
อ๋อ
สามหกเก้า
แต่หนึ่งวันสี่ออกวันนี้มันยังไงออกหนึ่งเก้าหก
อืมน่าสิซื้อสองตัวไว้จักหน่อยเนี่ยเนาะ ก็แสดงว่าน้องเขาให้เข้าประจำอยู่เนี่ยเนาะลุงเนาะแต่ว่าคนซื้อบ่เป็น
แม่นจ้ะแต่ว่ามันแห่ง
อืม
ตัดเอาเขาอ่อนซื้อหลายตัวแล้วเขาเลยขี่ข้างตัดไหม
อ
อื
ื
ม
ม
ซื้อแต่ของเอื่อยมัน
สื่อเจ้าของผู้นั้น
อื
ร้อนนะเดี๋ยวกินก่อน
ม
แต่ว่าผู้นั้นก็สิเสื่อมแล้วเด้
เป็นเป็นเน้นเป็นเน้นแต่ของเอื้อยติ
ผู้นั้นก็สิเสื่อมแล้วล่ะ หลายงวดละ
เป็นเน้นแต่ของเอื้อยเนาะบัดทีนี้มาเน้นของน้องเบิ่งนะครับ
บอกหวยยัง ร้อนไหม ร้อน
ลงเบิ่ง
ของน้องอันดานะคะเพิ่นซับให้
ร้อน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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จับกินมัน
หกสองสามนะคะ กะตัดหน้าตัดหลังเด้อค่ะเด้อก็บ่รู้ว่าเพิ่นกำเที่ยเดียวพร้อมกันสามอันเลยนะคะ
คืออยู่หรอกอันนี้
เอ้า
เออ
บ่ฮู้ว่าตัวใดมาก่อนมาหลังเนาะ
เออ
ค่ะเฮาก็สลับกันเอานะคะ แต่ว่า
อืมได้พร้อมกันก็ไม่ดี
ทุกเที่ยป้าเพิ่นว่าก็จับสามอันจังซี่นะคะ งวดนั้นจับให้สาม
อารมณ์ดีด้วยทั้งบ่ให้บ่มึง
เก้า สามเก้าหกเลขออกหนึ่งเก้าหกนะคะก็จับพร้อมกันสามอันแบบนี้นะคะ นะคะงวดนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นหกสองสามเป็นแค่หน้าทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะ แสดงว่าน้องเขาให้เขาประจำอยู่แต่ว่ากับ
เหม็นเยี่ยวหนูแล้ว
บางครั้งเพิ่นก็บ่ได้ให้จับนะคะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็บอกเลขนะคะ นะคะเมื่อวานเป็นวันศีลใหญ่เพิ่นลืมให้จับนะคะมื้อนี้แอดมินมาก็เลยขอเพิ่นให้น้องอันดาจับให้นะคะ นะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะหกสองสามค่ะ
แต่ ปกติเพิ่นก็ถ้าแม่นบ่เข้างวดนี้ก็เข้างวดต่อมาแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
สิออกน้ำก้นตลอด
แม่นจ้ะ
ถ้าแม่นถ้าแม่นบ่เข้าตรงงวดก็สิมาน้ำก้น
แต่ก็ส่วนมากสิเป็นสองตัว
อืม
งวดงวดเก้าหกก็ออกในงวดนั้นเลยแมันบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นให้สามเก้าหกมันออกหนึ่งเก้าหก
แม่น
ออกภายในงวดนั้นเลย
ออกไปนั่นเหมือนนั้นเลย
แสดงว่าเราต้องตัดตลอด
แต่ว่าเลขบ้านนี่กันมันหกเก้าได้นี่
ต้องตัดคือสองตัว บ่ค่ะ
อืม
อ๋อบ้านเลขที่หกเก้า
มันไม่หกเก้าหก
อืม
ออกไปข้างนอกมาได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าให้ฟังล่ะก็บ่ได้
อืมเลขเลข
อืม
ผู้นั้นสิอยู่นำเราตลอดล่ะ
น้อง เลขน้องอันดานี่ส่วนมากจะเข้าสองตัวมันบ่ค่ะบ่ค่อยเข้าสามตัวเข้าสองตัว
แม่นจ้ะ แม่น
ก็คือต้องตัด ตัดซื้อแล้วค่ะเด้
ต้องตัดออกด้วยครับเด้อ
อ ส่วนมากจะเข้าสองตัวบ่เข้าสามตัวนะคะ นะคะในคลิปนี้เลขน้องอันดายิบจับเลข ในโชคนะคะก็คือหกสองสาม
หกสอง
หางเดียว
ก็คือตื่น
สาม
นะคะ
ไว้เด้อ
ครับ แคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อ
หกสองสามหางเดียว
แคปหน้าจอไว้จะเบิ่งเปรียบเทียบกับเจ้าอื่น สำนักอื่นหาเทียมีผู้ฝันแม่นหาเทียมีผู้คำนวณเก่งนะครับหาเทียเรียกตรงกันหรือตรงใจของพี่น้องพี่น้องกะ อ่าเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ หาเทีย น้องอันดาเพิ่นให้โชคลาภงวดนี้นะครับ
ก็ธรรมดาเนาะเล็กหน่อย
อ้าวโชคโชคมันมันๆเด้อครับเด้อ
ค่ะขอบคุณ
ถึง
สวัสดี
ค่ะดี
เยอะผมมา
ครับ
ค่ะโชคโชคมันมันค่ะ
ดูแน่